ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย กระเด็นเป็นฝอยดังซาซากระเด็นเป็นฝอยดังซาซาสวัสดีค่ะ
พวกเราครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดวิจิตรรังสรรค์
พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีภาษาอังกฤษ
Thursday ค่ะ
สี
ส้ม orange ค่ะ วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมวิทยาศาสตร์น่ารู้นะคะมาให้นักเรียนรู้ วันนี้ชื่อกิจกรรมว่าอะไรนะคะ Color อะไรนะ
Color Drop ค่ะ
Color Drop นะคะ
เป็นการทดลอง Color Drop ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็มีน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าสีผสมอาหาร แล้วก็น้ำมันค่ะ
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชนะคะ ขั้นตอนการทำนะ
ขั้นตอนการทำนะคะ เราก็เอาน้ำมันพืชเทใส่ในแก้ว ปริมาณหนึ่งนะคะ
ปริมาณหนึ่งเสร็จแล้วเราก็เอาสีผสมอาหารใส่ในน้ำมันพืชใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใส่เลยค่ะ
ใส่ปนกันไปเลยค่ะ ทุกสีที่เราต้องการเลยนะคะ ใส่แล้วค่ะ
เสร็จแล้วเราก็คนใช่ไหมคะให้ครูจะเดี๋ยวให้ครูจะเรียน
อ่าพอใส่สีแล้วเสร็จแล้วเราก็คนนะคะ
คนให้สีมันแตก
คนให้สีมันแตกค่ะ ใช้ได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
คนให้สีแตกพอคนสีแตกแล้ว ผู้ปกครองนักเรียนสังเกตนะคะ เราจะเทสีกับน้ำมันลงไปในแก้วน้ำเปล่า สังเกตนะคะ การแยกชั้นของน้ำมันกับน้ำ
สังเกตเห็นไหมคะ เพราะว่าเห็นน้ำมันกับน้ำไหมคะ น้ำมีน้ำหนักที่หนักใช่ไหมคะ น้ำมันมีน้ำหนักที่เบา มันก็เลยแยกชั้นกันเห็นไหมคะ
น้ำมันจะอยู่ข้างบน
น้ำมันจะอยู่ข้างบน
น้ำเปล่าจะอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างใช่ค่ะ แล้วสีเป็นประเภทเดียวกับน้ำมันก็เลยทิ้งตัวลงมา
จะค่อยๆทิ้งตัวลงมาค่อยๆสังเกตนะคะ จะแยกตัวเห็นได้ชัดเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ
สีผสมอาหารก็จะค่อยๆไหลลงมารวมอยู่กับน้ำ
เพราะว่ามันเหมือนกันไง
ใช่ค่ะ มันเป็นประเภทเดียวกัน แต่น้ำมันก็จะลอยตัวอยู่ข้างบน เพราะว่าน้ำมันไม่ใช่น้ำไงคะ
มันเบากว่า
คนละแบบสีจะค่อยๆลงมาแล้ว
สวยด้วยนะคะ
เหมือนระบำนะคะเหมือนระบำเหมือนฝนฝนสีค่ะ
อันนี้เม็ดใหญ่ดีจังเลยครับ
นะสีเขียวนะคะ
สวยสวยสวย
สวยด้วยนะคะ
สวยเม็ดใหญ่
เหมือนเม็ดฝนที่เป็นสี
ใช่ค่ะ
ลงมา เห็นต้องใส่แว่นถึงจะเห็นชัดอุ้ยสวยอ่ะ
ถ้ายังไงก็ผู้ปกครองก็ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วกลับมาพบกับพวกเราใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย